สวัสดีค่ะ
แห้งๆด้วยเห็นบ่มันออก
ชาชา
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับชาชากับอันดาอีกแล้วค่ะ อาบน้ำตามเคยค่ะ วันนี้ก็มี น้องมีลูกมีหลานมีควานช้างคนใหม่มาด้วยเห็นไหมช่วยถูด้วยค่ะ วันนี้ชาชาก็มีขาแล้วนะคะ เห็นไหม ชาชาได้ขามาเดินอีกแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวอันดาก็จะขโมยไปทำหักอีก วันนี้คลิปนี้ก็มีควาน เล็กๆมาช่วยถูด้วยนะคะ มีปิดเทอมแล้วน้องก็มาเล่นด้วยกันดา อย่างนี้แหละค่ะเราก็จะได้มีคนช่วยดูแลช่วยดูกันเยอะๆ อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ อันดาจะได้มีกำลังใจ เห็นไหม อันดาก็จะมีความสุขอาบน้ำอย่างนี้แหละอาบดูดีเห็นไหม วันนี้เราอาบน้ำถู2 ครั้งแล้วนะเนี่ยในเช้าด้วย เดี๋ยว ดูดีๆนอนดีๆ เก่ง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 
เรื่องข่าว
อันดาถ้าเขาอิ่มแล้วเขา มีอาหารสมบูรณ์มีอาหารพร้อมก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะก็มีความสุขในการอาบน้ำ ไปไหน ข้างหลังข้างหน้า กินด้วย นอนกินเลยมีความสุขจังเลยอันดานะ เดี๋ยวหาพี่เขตถูแรงๆอ่ะ ดูให้ออกนี่มันติดไอ้นั่น ยางกล้วยนะ มันบ่มันกัดบ่ออกมันบ่ดำ มันยางกล้วยมันมีมันบ่ออกมันบ่มันกัดขา นอนดีๆนอนดีๆ ตรงนี้อีกด้วย แล้ว อ่ะ เต็งตะเลงเต็งเต็งคุณยายอยากอาบน้ำด้วยหรือเปล่า ถูอีกถู ถูเลยอันดาก็ถูช่วยถูด้วยเห็นไหมอันดาก็ช่วยถูตัวเองด้วยนะ กรรมกรรม ลุกแล้วลุกพลิกอีกข้างหนึ่งแล้ว
ไปไปคุณ
นี่ลุกไปละ มาไปละ
ไปเลยไปเลยไปเลยหนีมาเลยหนีมาเลย
มันกล้าถูเลย ลุกแล้ว
ไม่อยากกินน้ำหรือเปล่า ช้าช้า
อ๋อคุณยายจะกินน้ำด้วยเหรอออกขอโทษค่ะคุณยาย คุณยายลัคกี้แฟมิลี่ค่ะ เนี่ยคุณยายกินก่อนเดี๋ยวค่อยอาบต่ออันดาเล่นดีๆลูกถูก่อนอันดาถูรอเลย
วันลงคาง
ได้อะไร ถูดีๆลูกอันดาเร็วๆเดี๋ยวคุณยายทองเงินก็จะกินด้วยนั่นเห็นไหม คุณยายทองเงินต้องกินหลังคุณยายลักกี้นะคะ ตามคิวตามอาวุโส นาลิงมัดแค่ไงเนี่ยฮะ มัดโบลักกี้ ถูแรงๆลูกถูแรงๆอย่าลืมนะคะช่วยติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อันดาด้วยค่ะ ใช่ไหมลูกเสียงด้วยเสียงเสียง
อันดาเจ้าคาหรือเปล่า
เสียง เสียงก่อน <laughs> เอ้ย ติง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 ตะลึงตึงตึง มีความสุขจังเลย อันดามีความสุขจังเลย เร็วๆเร็วๆคุณยายจะอิ่มแล้วจะอาบแล้ว คุณยายก็กินน้ำนานนั้นเนี่ยดูสิท้องป่องเลยจะกินน้ำ หรือคุณยายจะอาบให้อันดาหรือเปล่า อันดา ไม่แล้วประกาศ คุณยายทำเงินเอาไหม อันดาอาบก่อนก็ได้ นำด้วยนะคะ เดี๋ยวนำด้วย มันมีลุกเลยแล้วจะได้ถูอีกข้างหนึ่งเลยแล้ว ลุกเร็วๆไปข้างหลังแล้ว
เวลา กลัวเปียกขาใหม่เหรอจะช่า
มาล้างตัวแล้ว ค่ะ วันนี้จะไม่เปียกค่ะเพราะว่าแต่งมาสวยแล้วค่ะวันนี้ชาชาสวยแล้วไม่อาบค่ะ อีกประมาณ3 อาทิตย์ ความสวยจะหายไป ลุกเร็วๆเร็วๆเร็วๆน้ำจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดถังแล้ว
จะช่าเดี๋ยวขาใหม่เปียกนะ
รอบนี้ไม่ให้เปียกไม่ให้อันดาขโมยไปทำค่ะเดี๋ยวอันดาจะขโมยไปอาบนะเนี่ย
รอบที่แล้วเป็นไรอันดาขโมยไปเหรอ
อันดาขโมยไปเหยียบค่ะ เห็นไหมนะ
ใส่ ใส่ ใส่แน่นๆได้ไหม
อย่านะคะอย่ามาขโมยของคุณแม่นะคะคุณลูก ทำมาทำอย่างนั้นนะ เอาเลยละ ลูกพอละ พอแล้วน้ำลุงแดงจะหมดเนี่ย เดี๋ยวทางโน้นนี่ตึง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  ติงเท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 งเนี่ย ฮ่าฮ่า มีความสุขครับมีความสุขว้าดอกดอกมันออกด้วยค่ะนี่เห็นไหมว้าว อะไรคะเนี่ยเห็นไหมคะอันดาปล่อยอะไรออกมาลูกดอกดอกเนี่ย ลุก กินข้าวแล้ว เอาลูกกินข้าวเร็วๆอาบแล้ว โอ้ย เอาให้เหนื่อยเลย เอาให้เมื่อยเลย เอาเต็มที่ค่ะเอาที่คุณพอใจนะคะคุณลูก เอาเร็วๆๆลุกขึ้นสวัสดีพ่อแม่ FC ก่อนเร็วๆๆๆเร็วๆท่านผู้ชมก่อนแล้วท่านผู้ชมเป็นล้านอยู่ลูกเนี่ย เห็นไหม ปลุกไว้ อะไรแล้วลูก เต็งเต็งเต็งสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลยอันดา เห็นไหม ท่านผู้ชมตั้งเยอะแยะเลยดูอันดาอยู่ ลุกลุกแล้วแล้ว น้ำลุงแดงจะหมดเลยแล้ว ให้คุณยายก็อาบด้วย วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะคุณยายก็เลยไม่ค่อยอาบเท่าไหร่ ให้แต่อันดาอาบก่อนเนาะวันไหนน้ำคุณยายไม่อาบก็อันดาจะได้อาบเยอะๆเพราะน้ำเราต้องซื้อค่ะเนี่ย ลักกี้ถูให้หลานด้วยเร็วๆคุณยายถูให้หลานหน่อยถูให้อันดาด้วยว้าว ว้าวดูอันดาอ้าปากกิน นอนกินเลยค่ะสบายตื่น อะไรแล้วแล้วเยอะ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  มาแล้ว กินกล้วยแล้ว
เค้ก อืม เอามาอีกเออ
มาให้อาหารช้างก่อนได้นะครับมาดูช้างถ่ายรูปกับช้างอันดากำลังเล่นอาบน้ำอยู่มาเร็ว ใครอยากอาบน้ำกับอันดาเชิญได้นะคะเนี่ยอย่าลืมนะคะช่องน้องอันดาค่ะ พลายอันดามันพังนาเดียค่ะนาเดียพี่สาวเขา เอา เร็วๆลูกลุกลุกลุกเดี๋ยวกินกล้วยแล้วเร็วแล้วไม่ต้อยให้แล้วนะ มาจะมาทำขี้ฝั่งนี้ทำไม อันดามีความสุขแล้วก็มีความสุขค่ะ กินอิ่มนอนหลับ มีความสุขก็พอ อย่าลืมช่องน้องอันดานะคะพายอันดามันพังนาเดียค่ะ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะน้องจะได้มีกำลังใจ ช่วยติดตามเยอะๆนะคะอันดามันเสียงด้วยลูกเสียงก่อนเร็วๆ เสียงก่อน ดูค่ะต้องถูตัวเองค่ะนี่คือการมีความสุขนะคะถ้าช้างอุดมสมบูรณ์หรือว่าร่างกายแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะการเล่นการอาบน้ำหรือการเล่นของเขาจะเป็นอย่างนี้ธรรมชาติของช้าง ถ้าช้างอาบน้ำไม่เล่นนั่นถือว่าเขาไม่สบายตัวแล้ว เอาเร็วๆลูก เอาเร็วๆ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  เขาให้กล้วยแล้ว สวัสดีครับก่อนครับดีๆขอบคุณครับหรือยังยืน ครับดีๆครับสวยๆ
ขอบคุณครับก่อน
ครับ เดี๋ยวครับดีๆย่อก่อนย่อก่อนครับยืด
ครับ ลืม
มาเร็วๆ ทางนี้โอ้ย ดูว่านอนทับที่ค่ะ นอนดีๆ อ้าว เอง
ฝากช่องด้วยค่ะ
อย่าลืมนะคะฝากช่องน้องอันดาด้วยนะคะพลายอันดามันค่ะพลายอันดามันพังนาเดียนะคะ น้องมีช่องอย่าลืมช่วยเปิดดูทาง YouTube นะคะน้องจะได้มีกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอันดามันมาเรื่อยๆๆอาบน้ำเสร็จแล้ว ช่วยก่อนเดี๋ยวไม่ไปก็ให้กิน ครับก่อนครับสวยๆครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพลายอันดามันค่ะ ทางนี้มัมดีๆ
ครับก่อนแล้วมานี่